สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี จี มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สำหรับมือนี่ ก็ติด ข่าวอย่างใกล้ชิดเลยเนาะบอสโจได้โพสต์ไว้ว่าพรุ่งนี้ก็คือมือนี้พรุ่งนี้เที่ยงอุ๋งอิ๋งจะเข้าห้องอัด ขอกำลังใจเอิ่นหักนางเอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อก็คือ สิเข้าห้องอัดมือนี้สิปล่อยเพลงวันที่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อสิบแปดรอชมรอแช่เนาะผ่านทางช่องทางของลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ เนาะสำหรับ อีหลาน้อยมือนี้ก็สิได้มาเจอกันที่ อุดรธานีเป็นมือล่อค่อยของแอดเพน <laughs> เจอกันอีกแล้วนะพี่น้อง ถ้าว่าครบรอบหนึ่งเดือนพอดีไปเนาะเดือนที่แล้วมาวันที่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะเดือนนี้มาวันที่สิบเอ็ดไวขึ้นกว่าเก่านะคะหลังจากอีหลาน้อยได้อัดจะอัดเสียงเสร็จแล้วก็มาเจอกันที่ บ้านโนนกอกตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อนี่คือข่าวสารทางอีหลาน้อยนะคะเป็นเรื่องเล่าที่บอกเลยว่า ชัดเจนทุกเรื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นสำหรับเพลงนี้แต่ว่าเบิ่งแล้วก็สงสารอีหลาน้อยเด้โอ้ยบอกเลยว่าเดินทางไปเมื่อวานนี้ก็คือไปหมอลำไอดอล โซวาสิแล้วก็มีการคาดเคลื่อนด้านเวลา ว่าเวลากำหนดชัดเจนน่าสิจบลงที่สี่โมงแลง ก็ยืดไปอีกจบตรงที่หกโมงแลงเพราะว่ามีศิลปินรับเชิญมาหลายท่านมาสั่นว่าเนาะแล้วก็นัดไปทำสัญญากับคลินิกดังที่ได้ประกาศไว้นะคะนัดนัดกันว่าสี่โมงก็ตกไปเป็นหกโมงแลงไปเซ็นสัญญา สู้ว่าคนเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะไปเซ็นสัญญากับคลินิก คลินิกกังนำเด้อพี่น้องเด้อคลินิกกังนำมีอยู่ทุกสาขาของเซ็นทรัลที่อีหลาน้อยได้ไปเซ็นสัญญามาแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็โอ้ยบอกเลยว่า ถ้าบ่บอกว่าลุยงานหนักก็จักสิว่าจั่งใดแล่น แล่นมาขึ้นเครื่อง บ่แล้วก็บ่ทันก็ได้จองตั๋วไปไปมาๆบ่ได้ไปลงขอนแก่นดอกพี่น้องเพราะว่าเครื่องมันเต็ม ก็ได้มาลงอุดรธานีแอดเพิ่นบ่จักว่ามาลงอุดร ถ้าบ่ซั้นก็สิไปจอบลัดทางอีหลาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังซั่นล่ะมื้อจังใดก็ผ่านพ้นแล้วสุดท้ายก็ฟ้าวกลับคืนไปทำการแสดง อยู่ที่ขอนแก่นทันพอดีมื้อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่คือข่าวสารของอีหลาน้อย แล้ววันนี้สำหรับตื่นขึ้นมามื้อนี้ก็สิมาเข้าห้องอัดซะตัวเนาะห้องอัดก็คือ อ่ากับสิมีอาจารย์อ่าบิ๊กเนาะเพิ่นก็กำลังเดินทางมาเพิ่นบอกเลยว่าโอ้ยเพิ่นเดินทางมาตั้งแต่ศรีสะเกษพี่น้อง จากศรีสะเกษเดินทางสู่เมืองอุดรเกือบสี่ร้อยกิโล ตามหานางเอกน้อย <laughs> สำหรับเพิ่นเนาะ ส่วนเพลงนั่นก็คือเอิ้นฮักนางเอกน้อยเด้อพี่น้องเด้อสิทำการอัดแผ่นอัดเสียงมื้อนี้นะคะทำการอัดเสียงแล้วก็สิปล่อยวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะคะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องเล่าข่าวใหม่สดๆร้อนๆของมื้อนี้เกาะติดเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาก็เอาเป็นว่าทุกท่านร่วมร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับอีหลาน้อย อันเมื่อคืนมาเป็นแต่สิตัวนี้หลาจังใดป่านนี้พ่อมาฮอดปุ๊บก็ฟ้าวปะแป้งแต่งหน้าเนาะเพิ่นเว้ากันกับอ้ายเพิ่นเว้ากันกับอ่า สร้างแองจี้เนาะว่าโอ้ยเนาะพื้นหนูก็ต้องมื้อแลงกลับไปนี่หนูก็ต้องฟ้าวท่องแล้วสั่นได้ยินว่าเนาะเอาให้ได้ในเพลงนี้เพิ่นบอกอาจจะกังวลแหน่เบิ่งสีหน้าท่าทางของอีหลาน้อยแต่บอกเลยว่าอีหลาน้อยเฮ็ดได้แม่นบ่พ่อๆแม่ๆเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยเด้อสู่ผู้สู่คนนะคะ ให้อีหลาน้อยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะก็คืออัดแผ่นก็ให้แล้วไวๆนะคะให้สำเร็จสมหวังนะคะมื้อแลงก็เจอกันที่อุดรธานีบ้านโนนกอกเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อคืนนี้ก็ได้ยินว่าอาญะบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเต็มวัดอาญะ เด้อขนาดบัตรบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาทพุ่นน่ะ เต็มคือเก่าพี่น้องเนาะบอกเลยว่าสุดยอดกะถาเบิ่งอีหลาน้อย โชว์จนเกือบสิเบิดทุกแนวพุ่นล่ะต่อไปอีหลาน้อยก็จังค่อยมาอีหลาน้อยก็ถึงเด็กแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอาจังซั่นล่ะเป็นกำลังใจให้อีหลาคือเก่านะคะ มื้อนี้เจอกันนะคะ ทุกท่านนะคะขอให้ขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์นะคะถ้าแชร์ไปบอกกันปากต่อปากพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน เอ บี จี ก็สิตามมากคือเก่านะคะสำหรับท้ายคลิปนี้ก็มีบอสโจเพิ่นได้แนะนำช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี จี กับแอดเพ่นนำในเดือนที่แล้วก็คือที่มาอุดรครั้งที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาจังไหนเชิญรับชมรับฟังนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆลำๆเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะแม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอดหนึ่งแสน subscribe เร็วๆ